สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ 9:45 เพิ่งออนไลน์ ไม่รู้งานแรกจะได้ไปไหน กี่บาท เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันครับผม งานแรกมาแล้วฮะ แอตตาคอนโด รับแอตตาไป แถววัดพระสิงห์ 53 บาทโอ้นี้ราคาดีอยู่เด้อ ไปรับลูกค้ากันครับ ส่งลูกค้าเรียบร้อยครับผม ลุ้นงานที่2กันว่าเราจะได้ไปไหนต่อ ไปลุ้นงานที่2
สวัสดีฮะ
งานที่2มาแล้ว คอนโดชายนะฮะนี่ตรงข้าม ไปริมปิง37 บาทโอ้โห อันนี้ราคารถยนต์นะ รับลูกค้ากัน รับลูกค้าครับผม นึกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ ส่งลูกค้าเรียบร้อยฮะ69 บาท เราได้37นะเมื่อกี้ เก็บลูกค้า69ดีลูกค้าให้มา100ไม่ต้องทอน ไปลุ้นงานที่3กันต่อครับทุกคน งานที่3มาแล้วครับผม รับแอตตาเหมือนเดิม ไป แถววัดพระสิงห์อีกแล้ว กาแฟร้านเดิมนั่นแหละ ร้านเดิม เมื่อรอบแรก ส่งเรียบร้อยฮะ เก็บ96คนขับได้56กำลัง3งานเนี่ย146 บาท เมื่อไหรจะรวยครับผม ไปร่วมงานที่4กันครับผม งานที่4มาแล้ว ไปรับโรงแรมแถว วัดพระสิงห์เนี่ยนะ ไปเน่งหมูอบโอ่ง ราคา45 บาท ราคาอยู่ซอยไหนวะเนี่ย ซอยนี้ เชิญเชิญเชิญ เน่งหมูอบโอ่ง งานที่5มาแล้วทุกคน กสิกร ช้างคานไปวัดพระสิงห์47 บาท โรย มีไหนก่อน
Moi, tu ramènes des cailloux.
Mais il rentre dedans là? Non mais j'hallucine.
Non, ok. Mais il faut que je fasse le tour, je crois.
J'hallucine.
Ah, moi, je suis en short, je vais rien.
Et c'est qui lui, le monsieur là?
Je sais pas.
Mais je sais pas, maman. Quel monsieur?
Bah, c'est pas
Ouais, je pense que c'est un Ah oui, j'adore quand on doit enlever les chaussures.
โอเค
T'as les tennis? Tu veux de la monnaie, Roberto, ça va?
Maman, on rentre direct.
No.
โอเค thank you.
Maman, on rentre directement.
T'as payé combien là? T'as payé combien, c'est tout?
J'ai pas envie de temps.
Here, here.
Hein?
You have to.
2, 3.
Pas de nuit.
Tu peux lui donner ça, hein? Roberto, hein?
<laughs>
Tu as donné 100?
Thank
Thank you.
Thank you.
Il m'a donné 100.
ครับ บ๊ายบาย
Thank you. Have a nice day.
Thank you. งานถัดไปมาแล้วครับผม เจียงลูกชิ้นปลา เจียงลูกชิ้นปลา ไปหมู่บ้านในฝัน ใส่บ้านเลขที่ไหมเนี่ย เออ ใส่ว่ะ 50 บาท 2 โลกว่ามั้ง ไปรับลูกค้ากันครับ เมื่อกี้ลูกค้าปักหมุดตรงลูกชิ้น แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ผมก็ไม่ไปรับผมอยู่ร้านลูกชิ้นปลานั่นแหละ ถามว่าจะมารับไหม คนไทยนะ ผมว่าผมก็จอดอยู่หน้าร้านเนี่ยมาขึ้นรถเลย ไม่มาใช่ไหม กดยกเลิกไปเสย ดียังได้ 30 บาทครับผม ตัวเองปักหมุดอยู่ร้านลูกชิ้นปลาแท้ๆ ให้ไปรับอีกฝั่งหนึ่ง จริงมันก็ไม่ไกลกันหรอกครับ ไม่เดินสักหน่อยก็ไม่ต้องขึ้นครับผม ไป ลุ้นงานต่อไป เราได้กี่งานแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย 5 งาน 5 งาน เซ็นทรัลเฟสไปแล้ว เซ็นทรัลเฟสไม่ไปไหนงานที่ 6 มาแล้วครับ เซเว่นหน้าแอตตาไปที่ไหน เส้นเกี๊ยวกุ้งสด เส้นเกี๊ยวกุ้งสด อ๋อ ตรงข้ามสวนบุปผา งานที่7มาแล้ว ไปไหนเนี่ย ใกล้ๆเหรอ กิโลกว่า โรงแรมวีเทอร์มินอลล็อบบี้ 38 บาท โอ้โห โรยตายแล้ว ไปรับลูกค้า ใกล้ๆใกล้ๆ <laughs> ใกล้ๆ38 บาท งานถัดไปมาแล้ว คาราเมล คาเฟ่เหรอ ไป D2 เซ็นทรัลแอร์พอร์ต 39 บาท โอ้โห แต่ละราคา นึกว่าขี่วินมอเตอร์ไซค์ ไปรับลูกค้ากันครับผม โอเค yes
Just give me two.
You have one?
Huh?
One baht.
One black coffee.
โอเค ส่งลูกค้าเรียบร้อย 71 บาท เราได้ 39 บาท รวยตายละ <laughs> รถยนต์นี่รอบ 35 38 39 แล้วนะตอนนี้ อ้าวเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนี่นะ ตอนนี้ 166 ครับ เซ็นทรัลแอร์พอร์ตไปไหนเนี่ย รับที่นี่นะฮะ 166 บาท Family Resident Guest Land สันป่าตองเลยเหรอ สวัสดีครับ ส่งลูกค้าเรียบร้อย166 บาท17 กิโล เนี่ยโรงเรียนนานาชาติเกตเนี่ย เลยอำเภอหางดงมา จะมีงานกลับหรือเปล่าแค่นั้นแหละ9 งาน555ไป เดี๋ยวเราก็ไป หาที่จอดสักครู่ จะมีงานกลับหรือเปล่านะ แต่โรงเรียนนานาชาติเนี่ยมันมีงานกลับอยู่แล้วนะ มันจะเย็นไปสิ โรงเรียนเลิกอ่ะตอนนี้มันกำลังจะบ่าย 2เอง ไปลุ้นงานที่10นะ เดี๋ยวผมไปหาที่ล่มๆจอดละ งานที่10มาแล้วครับทุกคน กรุงไทย สาขาหางดง ไปกาดฝรั่ง ดีกว่าไม่มี เอาหมด40กี่บาท41 บาท ไปรับลูกค้ากันฮะ ห่างจากเราไป1 กิโล ส่งลูกค้า รายที่10เรียบร้อยนะฮะทุกคน ตอนนี้596 596เหลืออีกประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะผมพักประมาณ3 โมงนะ ถึงทำงานสาย ก็เลิกเช้า <laughs> เกือบ10 โมงแล้วมั้งออนไลน์ ตอนเช้า ได้500 กว่าอยู่ครับวันนี้ไม่มีปาฏิหาริย์ไปไหนเลย อีกสักงานไหมหรือว่าจะพอเลย ใจก็ไม่อยากจะเข้าในเมืองแล้วนะตอนนี้ แวะเข้าห้องน้ำก่อนครับ ตอนนี้กลับแล้วครับทุกคน บ่าย 2:48 เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าได้กี่งานรายได้เท่าไหร่ ตั้งแต่ประมาณ 10 โมง 10 โมง 10 โมงเช้า ถึงบ่ายประมาณบ่าย 2บ่าย 3นี่แหละ ตอนนี้บ่าย 2:48แล้ว ตอนเย็นรถติดผมไม่ขับนะฮะ ถ้าจะขับอีกทีก็ตอนกลางคืนนะ ทุ่ม 2 ทุ่ม ถึงประมาณ 4 ทุ่ม ครับ วันนี้ไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆทั้งสิ้น ไปกันครับทุกคน บ๊ายบาย